กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ช่องใจใจ Channel ไม่มูก็เฮงได้
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่วัดป่าเขาล้อมนะคะอำเภอท่าตะเกียบ จังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆไปชมพื้นที่โดยรอบนะคะ ว่าที่วัดนี้เขามีอะไรกันบ้างไปค่ะ มาค่ะเพื่อนๆ FC เดี๋ยวเรามากราบสักการะบูชานะคะ มาค่ะ คาถาบูชาหลวงพ่อพันปีศรีตะเคียนทอง นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะยัสสานุสสะละเนนาปิ อันตะลิเขปิ ปานิโน ปฏิทิธรรมะทิคัจฉันติ ภูมิยังวิยะสัพพทา สัพภูปัทวะชาลัมหา ยักขะโจลาทิสัมภวา คะนะนานะจะมุตตานัง ปริตันตัมพะนามะเห ติหังจะโตโลทินัง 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 ติหังจะโตโลหินัง ติหังจะโตโลทินัง ติหังจะโตโลทินัง สาธุ
วัดป่าเขาล้อมตั้งอยู่ที่อำเภอท่าตะเกียบ จังหวัดฉะเชิงเทรา มีประวัติความเป็นมาอันน่าทึ่ง จากการพบไม้ตะเคียนโบราณ อายุพันปีจำนวนมากใต้ดิน ระหว่างการก่อสร้างเขื่อนสียัด โดยไม้ตะเคียนเหล่านี้บางส่วนกลายเป็นหินแล้ว เจ้าอาวาสวัดคือ พระครูปลัดชาญ ธรรมชโย ทางวัดจึงนำไม้ตะเคียนโบราณดังกล่าว มาแกะสลักเป็นพระพุทธรูปปางต่างๆ เช่น หลวงพ่อพันปี ศรีตะเคียนทอง และเป็นที่รู้จักในฐานะวัดแห่งเดียวในไทย ที่รวบรวมพระพุทธรูป ไม้ตะเคียนแกะสลักอย่างอลังการ ประวัติโดยย่อ การค้นพบไม้ตะเคียน ระหว่างการก่อสร้างเขื่อนสียัดในอำเภอท่าตะเกียบ ได้มีการขุดพบไม้ตะเคียนจำนวนมาก ที่ฝังอยู่ใต้ดินลึกกว่า 5 เมตร การกลายเป็นหิน บางส่วนของไม้ตะเคียนที่ขุดพบนั้น ได้กลายเป็นหินไปแล้ว ซึ่งทำให้สันนิษฐานได้ว่ามีอายุยาวนานนับพันปี การจัดตั้งวัดและการแกะสลัก พระครูปลัดชาญธรรมชโย เจ้าอาวาสวัดป่าเขาล้อม ได้นำไม้ตะเคียนเหล่านี้มาให้ช่างแกะสลักเป็นพระพุทธรูป เพื่อให้พุทธศาสนิกชนได้สักการะบูชา ความพิเศษของวัด หลวงพ่อพันปีศรีตะเคียนทอง เป็นพระพุทธรูปแกะสลักจากไม้ตะเคียนโบราณ ขนาดใหญ่ที่สุดในโลก เป็นพระพุทธรูปปางไสยาสน์มีความยาว 10 เมตร สูง 3 เมตร บรรยากาศ วัดตั้งอยู่ท่ามกลางธรรมชาติ มีภูเขาล้อมรอบ บรรยากาศสงบเงียบ เหมาะแก่การปฏิบัติธรรม ความเชื่อและศรัทธา ด้วยความศักดิ์สิทธิ์ของไม้ตะเคียนโบราณที่กลายเป็นหิน และถูกนำมาสร้างเป็นพระพุทธรูปทำให้วัดป่าเขาล้อมเป็นที่รู้จัก และมีผู้คนหลั่งไหลมาทำบุญ
ทางด้านนี้นะคะจะเป็นนกคุ้ม คุ้มเงินคุ้มทองนะคะ ก็เดี๋ยวเราอธิษฐานนะคะ ครั้งแรกก็คือขอให้เบานะคะ ถ้าสิ่งที่เราขอสำเร็จครั้งที่สองขอให้หนักนะคะ ค่ะเดี๋ยวเรามากราบสักการะองค์หลวงพ่อโสธรนะคะ แล้วก็พระพุทธชินราชนะคะ มาค่ะเพื่อนๆ FC เดี๋ยวเรากราบสักการะองค์ท้าวเวสสุวรรณนะคะ ชุดนี้เป็นเครื่องสักการะนะคะ มาค่ะ สาธุปู่เมตตาลูกหลานเราได้บุตร ตรงไหน สาธุปู่เมตตาลูกหลานนะขอให้ลูกเฮงปังปลดหนี้ปลดสินภายในปี 68 ได้บุญในปีมุสลิม กุหลาบแดงถวาย เรื่องลบเก้าดอก มาค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามากราบสักการะบูชาไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์นะคะ แล้วก็เดี๋ยวขอโชคขอลาภด้วยกันค่ะ ให้ได้100,000ขึ้นไปจนถึงหลักล้าน 200,000เลยค่ะได้รถนี้รถแดงๆนี้ มาค่ะ ทางนี้จะเป็นอุโมงค์นะคะ เป็นอุโมงค์ไม้ตะเคียนนะคะ เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆขึ้นไปเพื่อความเป็นสิริมงคลนะคะ ไปค่ะ ค่ะ มาค่ะเพื่อนๆ ถ้าใครที่สนใจนะคะ ก็สามารถมาเที่ยวกันได้นะคะ ไปค่ะ ถึงแล้วเพื่อนๆ โอเค ข้างบนนี้ก็จะเป็นวิวนะคะเพื่อนๆ แล้วก็จะมีเรือนะคะ ไม้ตะเคียน แล้วก็มีวิวนะคะ ข้างบนนี้ค่อนข้าง สวยงามนะคะเพื่อนๆ อากาศโปร่งสบายค่ะ อยู่ในช่วงก่อสร้างด้วยนะคะ ตรงนี้วิวสวยมากเลยนะคะเพื่อนๆ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ต้องขอจบลงเพียงเท่านี้นะคะ ก็ขอให้เพื่อนๆ FC นะคะ ติดตามคลิปต่อไปนะคะ ว่าเราจะพาเพื่อนๆไปมูที่ไหนกัน ก็ขอให้เพื่อนๆ FC นะคะ มีสุขภาพที่แข็งแรงรวยๆเฮงปังร่วมกันนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ช่องใจใจ Channel ไม่มูก็เฮงได้